ถ้าคุณยังมีความฝัน ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในความเป็นไทย และภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง
พรสวรรค์เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาได้ ถ้าได้เรียนรู้ ได้ค้นหาสิ่งที่เราชื่นชอบ และมีความสุขกับมัน กล้าที่จะลงมือทำ สิ่งนั้นจะนำพาเราไปสู่จุดหมายได้
ถ้าคุณยังเจ๋งเราจะไปหาคุณ ยังเจ๋งในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มีความฝันและความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ตั้งแต่อายุ 7 ขวบครับผมและวันนี้นะฮะเธอเป็นเจ้าของแบรนด์ Purisa Glitzy ซึ่งเสื้อผ้าทุกชิ้นล้วนสร้างสรรค์มาจากจินตนาการในวัยเด็กของเธอครับ
แฟชั่นไม่มีถูกไม่มีผิด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมุมมองและสไตล์ของแต่ละคน มินนี่ ภูริสาแห่งตระกูลศิลป์
น้องมินนี่ดีไซเนอร์ไทยรุ่นจิ๋วจากเด็กหญิงตัวน้อยๆที่หลงใหลในการแต่งตัวชื่นชอบการวาดภาพเสื้อผ้าลงกระดาษวันหนึ่งเธอลุกขึ้นมาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเธออยากจะเป็นดีไซเนอร์ตามรอยไอดอลของเธอโคโค่ชาแนลจนวันนี้เธอกลายเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าและแฟชั่นดีไซเนอร์ที่เด็กที่สุดในประเทศไทย และนอกจากนั้นยังมีโอกาสขึ้นไปพูดแชร์ประสบการณ์บนเวทีระดับโลกอย่าง TED รวมถึงออกแบบหมวกลูกไม้ face shield เพื่อนำรายได้สมทบทุนให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดครับ
ยังเจ๋ง
ผมอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเดลล่าบริติชนะครับกำลังจะไปพบกับน้องมินนี่ฮะซึ่งตอนนี้น้องมินนี่กำลังรออยู่ที่ห้อง Art and Design เป็นห้องที่น้องบอกว่าเป็นที่ที่เธอชอบแอบมาวาดคอลเลกชันใหม่ๆที่นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับน้องนะฮะไปเจอกับความเจ๋งของเธอกันดีกว่าตามผมมาครับ สวัสดีครับน้องมินนี่ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อนี่กำลังวาดรูปอยู่เลย
ค่ะพอดีว่าก่อนที่พี่มาพอดีว่านึกอะไรได้นิดหน่อย
ทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะนี่ก็คือเป็นผลงานของน้องหมดเลย
ค่ะ
ว้าวไหนมีอะไรบ้างครับบนโต๊ะนี้
อันนี้เป็นดีไซน์คอลเลกชันที่กำลังจะทำค่ะ เป็นคอลเลกชันที่เกี่ยวกับโบค่ะ แล้วเราเอาโบริบบิ้นมาตกแต่งตรงที่ต่างๆ
วันนี้บนโต๊ะนี้ทั้งหมดนี้เป็นร่างสเก็ตของน้องมินนี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นออกแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบโอ้7
ค่ะ
ขวบนี่วาดได้ขนาดนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้คอลเลกชันแรก
อันนี้เป็นคอลเลกชันแรกดูโอ้โห สุดยอดมากๆเลยแล้วชุดที่เราออกแบบชุดแรกนี่มันได้กลายมาเป็นชุดจริงๆหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อกลายเป็นชุดจริงๆด้วยเหรอ
ค่ะ
นี่ครับจากภาพนี้นะฮะกลายมาเป็นชุดนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง สุดยอดเลยอันนี้ก็เป็นชุดไหนชุดนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อกลายมาเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นไซส์เราในวัย7 ขวบใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดูเป็นแบบตัวเล็กๆตอนนั้นชุดแรกของเราเราเห็นจากที่เราวาดรูปแบบนี้มันกลายมาเป็นชุดจริงๆช่างก็ทำเสร็จมาเรียบร้อยสวยงามตอนนั้นเรารู้สึกยังไงจำความได้ไหมฮะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ชุดออกมาเป็นแบบเป็นจริงๆ จากที่เราวาดในกระดาษกลายมาเป็นชุดจริงๆ นี่มันรู้สึกแบบตื้นตันมากๆเลยแล้วหนูก็เลยเอาชุดมาใส่เลยค่ะ
อ๋อเอาชุดนั้นก็เราเอามาใส่เองเลยเริ่มต้นคือตัดให้ตัวเองใส่ก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ชื่อแบรนด์ว่า Purisa Glitzy
ค่ะ
ชื่อนี้เราคิดเองหรือเปล่า
คิดเองค่ะ
คิดเองตอน7 ขวบนะ
ค่ะ
คำนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะเนี่ยทำไมเราถึงใช้ชื่อนี้
Purisa คือชื่อของหนูค่ะ
ครับผม
ส่วนคำว่า glitzy ก็คือตอนแรกพยายามจะหาเหมือนว่าตัวแบรนด์จะมีลักษณะเป็นยังไง ซึ่งคำว่า glitzy แปลว่าฟรุ้งฟริ้ง ตะมุตะมิอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็เหมือนกับผ้าลูกไม้ก็เลยเอามาใส่รวมกันค่ะ
และนี่ก็คือเป็นโลโก้ในช่วงนั้นใช่ไหมฮะสุดท้ายเราก็ได้ใช้ชื่อนี้จริงๆมันเกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นกับเด็ก7
ค่ะ
ขวบตอนนั้นเราถึงรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นดีไซเนอร์
คือคุณแม่พาไปร้านหนังสืออะค่ะ แล้วหนูก็เปิดอ่านมันเป็นเรื่องที่ชื่อว่า
ครับ
Coco Chanel เนี่ยแหละค่ะ
เป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ชาแนล
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เห็นแบบเวลาไปเดินตามห้างหรือที่ต่างๆ
โอ้
ก็จะเห็นคนใส่พวกตุ้มหูหรือว่าบางคนก็มีถือน้ำหอมถือกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็เลยอยากให้เสื้อผ้าที่หนูวาดในกระดาษเนี่ยไปอยู่บนตัวคนแล้วก็ให้คนใส่ทั่วไปแบบนั้นบ้างค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่ายังไงบ้างตอนที่เราเริ่มแบบว่าอยากจะเป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนมากๆเลยค่ะ บอกว่าเอ้ยทำเลยพ่อแม่สนับสนุน
การที่เราเป็นดีไซเนอร์ตั้งแต่ตอน7 ขวบยังเด็กอยู่เลยเนี่ยมันยากไหม
ยากค่ะ ตรงที่เราก็สื่อสารกับผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้ทั้งเรื่องศัพท์ทางเทคนิคอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันจะมีความยากในการสื่อสารสิ่งที่เราคิดจินตนาการของเราเวลาที่เขาจะไปตัดเย็บจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นนี่หนูผ่านมาได้ยังไง
แม่ส่งหนูไปเรียนนะคะ ไปเรียนเหมือนวาดรูปแบบ simple ก่อนเพื่อที่ให้เข้าใจพื้นฐานมากขึ้น แล้วครูเขาก็แอบแฝงสอนเทคนิคเข้าไปด้วยเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้จริงคุณแม่ก็เลยส่งไปเรียนพื้นฐานเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
จากนั้นเป็นไงบ้างครับเราสามารถสื่อสารกับพี่ๆช่างได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ในการที่เราจะเริ่มต้นคอลเลกชันใหม่แต่ละคอลเลกชันเนี่ยจุดเริ่มต้นนี่คือเราเริ่มยังไงหรอ
มันแล้วแต่ค่ะ เพราะเราจะสามารถเจอแรงบันดาลใจได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเราจะทำอะไรอยู่ เราก็อาจจะมี พกพวกกระดาษดินสอเอาไว้แล้วก็ไปสเก็ตคร่าวๆไว้ก่อนเพื่อที่จะได้เก็บเอาไว้แล้วก็พอเราเอาออกมาดูก็จะอ๋อจำได้แล้วก็ทำให้มันเคลียร์อีกทีอะค่ะ
อ๋อ น้องจะมีสมุดคอยจดสิ่งที่เราเกิดแรงบันดาลใจในแต่ละวัน แล้วก็เอาสิ่งนั้นมาปรับเป็นแบบถ้าเกิดเจออะไรที่เจ๋งๆเราก็เลือกมาใช้ในคอลเลกชันต่อไปของเรา
ค่ะ
แต่ละคอลเลกชันนี่คือกว่าที่จะออกมาเรามีแบบปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมฮะว่าแบบประมาณนี้คุณพ่อคุณแม่คิดว่ายังไงมีคุยกับพ่อแม่บ้างไหม
คุยค่ะก็ตอนแรกก็จะวาดชุดออกมาเยอะเยอะๆกว่านี้หน่อยแล้วก็เอามาช่วยกันปรึกษาว่าอันไหนดูทำได้จริงอันไหนดูทำไม่ได้จริงค่ะ
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องมินนี่มีส่วนช่วยยังไงบ้างครับ
คุณแม่จะช่วยซื้อผ้าช่วยเลือกผ้าแล้วก็ช่วยคุยกับช่างถ้าเกิดหนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วก็ ช่วยดูทางด้านชุดว่าอ๋อยังไงมันจะดูดีขึ้นเพราะว่าเนื่องจากเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วก็จะสามารถเข้าใจกันได้มากขึ้น
อ่าครับ
ส่วนคุณพ่อช่วยดูแลทางเพจ จัดดูการเพจเวลามีลูกค้าทักเข้ามาคุณพ่อก็จะช่วยตอบแล้วก็ช่วยส่งเสื้อผ้าแล้วก็เป็นคน packing ให้ด้วยค่ะ
ทำกัน3 คนเองเหรอ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เป็นแบบกิจกรรมธุรกิจในครอบครัวที่แท้จริงเลยเนาะนอกจากบนโต๊ะที่มีผลงานของน้องมินนี่เยอะๆแล้วเนี่ยฮะข้างหลังนี่ก็เป็นผลงานของน้องมินนี่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้างั้นพี่ขอดูได้ไหมฮะมันมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
ที่ติดอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นผลงานของน้องมินนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่กำลังจะไปทำแล้วก็อันนี้ก็คือคอลเลกชันล่าสุดอะค่ะ
อ๋อด้านบนนี่คือเป็นคอลเลกชันที่ผลิตจริงออกมาแล้วใช่ไหมฮะนี่สังเกตเห็นว่าเราก็จะมีตัวอย่างของผ้า
ค่ะ
ติดไว้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วทางด้านล่างนี่นะอ๋อนี่คือชุด finale ใช่ไหมลุคหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นลุคที่จะเอาเสื้อกับตัวกระโปรงมาใส่ให้เป็นเวลาถ่าย lookbook อะค่ะ
อ๋อมีการร่างสำหรับเวลาที่เหมือนถ่ายเป็นตัวอย่างของชุดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีภาพรวมของชุดแบบนี้จากนั้นก็จะต้องมีแยกแต่ละชิ้นว่ารายละเอียดเป็นยังไงเพื่อที่จะให้ทางช่างเขาทำให้ถูกต้องแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะกลายมาเป็นคอลเลกชันในอนาคตใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราได้มาแอบดู เราได้เห็นภาพเสื้อผ้าคอลเลกชันล่าสุดของน้องมินนี่แล้ว แต่น้องมินนี่เขามีเซอร์ไพรส์มาฝากรายการยังเจ๋งของเราครับ เพราะน้องขนเสื้อผ้าทั้ง 3 คอลเลกชันใหม่ล่าสุดมาให้เราดู แถมยังชวนเพื่อนๆมาช่วยเดินแบบให้ด้วยครับ นี่ Purisa Glitzy คอลเลกชันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
Persian Blue ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเอานี่ที่เห็นมีผ้ายีนสีฟ้า ใช่ไหมแล้วก็มีลูกไม้ด้วย
ช่วงนั้นหนูชอบสีฟ้ามากๆเลยแล้วหนูก็คิดว่าการที่นำผ้ายีนมาตัดกับลูกไม้เนี่ยมันทำให้เกิดเป็นแบบอีก mood หนึ่งแล้วก็ให้มันเหมือนย้อนกลับไปแนวสไตล์วิกตอเรียนนิดนึงอะค่ะ
คือมันยังมีความคล่องตัวแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเหมือนจะลึกลับนิดนึงตรงลายลูกไม้ใช่ไหม
ค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหม inner ตอนที่เรา ดีไซน์ ชุดเนี่ยคอลเลกชันเนี่ยตอนนั้นเราคิดถึงอะไร
คิดถึงสมัยทางวิกตอเรียนนะคะว่าสมัยนั้นเขามีกิจวัตรประจำวันยังไง แล้วก็ทำยังไงให้มันดูแบบว่าคล่องตัวได้มากขึ้น
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอดูคอลเลกชันต่อไปได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ไป โอ้โหน้องมินนี่ครับชุดนี้นี่พี่ว่าน้องเด็กผู้หญิงหลายๆคนถ้าได้เห็นน่าจะต้องชอบแน่ๆเลยคอลเลกชันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่า Girlish ค่ะ
Girlish ก็คือมีความเป็นเด็กผู้หญิง
ใช่
ที่แรงบันดาลใจในการออกแบบเป็นยังไงบ้าง
3 ปีก่อนนะคะเขาเน้นกล่องดินสอที่แบบมันมีลูกปัดอยู่ข้างในแล้วก็เลยอยากเอาลองเอามาออกแบบเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีลูกปัดอยู่ในชุดค่ะ
อ๋อแรงบันดาลใจมาจากกล่องดินสอที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน
ใช่
แล้วมันก็กลายมาเป็นชุดที่เราออกแบบมาเป็นแบบนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วสีที่ใช้ล่ะครับ
สีพาสเทลค่ะ
เป็นสีพาสเทลน่ารักมากๆแล้วก็เห็นน้องคนนู้นนี่มีแบบ มีเป็นริ้ว เป็นแบบเส้นๆด้วยเนาะ อันนั้นก็คือแรงบันดาลใจก็มาจากกล่องดินสอเหมือนกัน
ก็มาจากของดินสอ
ว้าวน่ารักมากเลยครับมินี่ครับถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอดูอีกหนึ่งคอลเลกชันได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
จัดไปครับ
ไป
เอาละครับมาสู่คอลเลกชันสุดท้ายนะมีความแบบกุ๊กกิ๊กวัยใสคอลเลกชันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่า Glitzy Pop ค่ะ
Glitzy Pop อ๋อก็มีความแบบสดใส pop pop อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจตอนที่เราดีไซน์ชุดนี้เนี่ยตอนนั้นคิดถึงอะไรครับ
ตอนนั้นคือหนูไปเที่ยวที่อังกฤษนะคะแล้วหนูไปที่ในพิพิธภัณฑ์แล้วหนูก็เจอรูปอยู่สองรูปฝั่งหนึ่งเป็นรูปเหมือนแวนโก๊ะ realistic ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปของ pop art ซึ่งก็ทำให้หนูเห็นเลยว่าความแตกต่างของมันเป็นยังไง หนูก็เลยอยากจะเอา pop art เข้ามาใส่ในชุดของหนูอะค่ะ
อย่างสีชมพูสีเหลืองนี่ก็คือจากที่เราเห็นที่พิพิธภัณฑ์เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแม่สีอะค่ะ
อ๋อเป็นแม่สีสามชุดนี้เนี่ยชุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราลงรายละเอียดมากเป็นพิเศษมีไหม
กระโปรงตัวนี้ค่ะ
กระโปรงตัวนี้นะ
เราจะต้องทำ digital art อะค่ะด้วย ก็คือหนูจะต้องวาดลายลงใน iPad แล้วจากนั้นก็เอาไปปริ้นลงในผ้าสกูบ้าอีกทีค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดนี้คือเริ่มต้นจากการวาดใน iPad ก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปปริ้นลายที่ลง
ซึ่งกระโปรงตัวนี้นี่เรามีรายละเอียดเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคำว่าป๊อปตรงนี้คำว่า Glitzy แล้วก็เป็นนี่เป็นรูปดวงตาด้วย
ค่ะ
ทำไมเราใส่รูปดวงตาเข้าไปครับ
เพราะว่า มันเหมือนดวงตาเป็นจุดเด่นของรูป pop art หลายๆรูปอะค่ะ
อ๋อถ้าเราเห็นงานศิลปะตามพิพิธภัณฑ์ในส่วนใหญ่เขาจะเอาเรื่องของรูปดวงตามาใส่ น้องก็เลยหยิบตรงนั้นมาใส่ในงานของเราด้วย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากครับแล้วก็จริงๆเป็นชุดที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
เจ๋งครับ
ครอบครัวเราเวลาสอนลูกแบบ learning by doing อะค่ะ อย่างเวลาถ้าเขาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเขาถามเราอธิบายบางทีไม่เข้าใจก็ไปทำเลยละกันอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอนที่เขามา บอกว่าเฮ้ยเขาอยากทำเป็นแบบ ดีไซเนอร์แล้วเขาก็อยากมีแบรนด์ของตัวเองลงทุนเองด้วยนะ แม่ก็จะช่วยเขาในเรื่องของแบบสนับสนุนว่าเอา ช่วยติดต่อหาคนผลิต คุณพ่อช่วยอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเขาก็จะได้รู้ละว่าวิธีการดำเนินการที่จะไปสู่การทำธุรกิจหรือว่าการลงทุนทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไง สิ่งหนึ่งที่แบบเราประทับใจแล้วก็ยังคงช่วยเหลือเขาสนับสนุนเขาอยู่ตลอดเนี่ยคือความอดทนของเขาจนดำเนินมาถึงทุกวันนี้ค่ะประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ
เพราะว่ามีครอบครัวคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีแบบนี้นี่เองครับทำให้น้องมินนี่สามารถสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบเสื้อผ้าได้อย่างสวยงาม แล้วยังสามารถแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆที่ชอบได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะตามน้องมินนี่ไปทำกิจกรรมที่น้องชื่นชอบกันครับ นั่นก็คือการเล่นหมากรุกและบาสเกตบอลครับ โอ้โหน้องมินนี่ครับบริเวณนี้นี่คือเป็นที่ให้เด็กๆมาเล่นหมากรุกกันเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของโรงเรียนนี้ แล้วก็ทุกคนชอบเล่นกันมากเลยค่ะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยนี่ทุกคนนี่เก่งไหมเนี่ยคนนี้เก่งไหม
ลูกศิษย์หนูค่ะ ปั้นเองกับมือค่ะ
คนนี้ลูกศิษย์หนูเหรอเราเป็นลูกศิษย์เขาเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอทำไมถึงชอบเล่นหมากรุกล่ะครับ
เพราะว่ามันเหมือนทำให้เราสงบสติอารมณ์ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่หนู เป็นคนที่ hyper เกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องสงบตัวเองลงหน่อย
อ๋อมันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เป็นการใช้สมองด้วยนะคือถ้าถามรุ่นพี่เนี่ยส่วนใหญ่เด็กๆเขาไม่ค่อยเล่นกันก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่เล่นเพราะว่ามันมีความยากอยู่มันต้องใช้สมองคิดด้วยแต่ว่ารุ่นเรานี้เล่นหมากรุกกันแล้ว
ค่ะอันนี้
อ่ะท่าทางอยากจะ สู้กันแล้วเดี๋ยวพี่ขอนั่งดูแล้วกันนะฮะ
ได้ค่ะ
เอาเลยไหนดูซิลูกศิษย์
ฮ่าฮ่า
กับคุณครู มินนี่
I am white.
เอาละครับน้องมินนี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบาสของโรงเรียน นะฮะซึ่งนี่ก็คือเป็นกิจกรรมที่น้องมินนี่ชอบทำในเวลาว่างใช่ไหม
ก็ใช่ละค่ะ
ทำไมเราถึงชอบเล่นบาสล่ะครับ
มันเป็นกีฬาเดียวที่หนูรู้สึกว่าเล่นได้โอเคค่ะ
เล่นได้โอเคคือมันสนุกด้วย
<laughs> คือมันสนุกค่ะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไร
แต่ว่าเราเล่นเพื่อผ่อนคลายแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมกับเพื่อนๆใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ให้น้องมินนี่ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
เห็นเขาเป็นดีไซเนอร์ก็รู้สึกดีมากค่ะที่เพื่อนเก่งอย่างนี้ แล้วก็ชอบการที่มินนี่เอาสิ่งที่เขาชอบมาประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้าแล้วก็แบรนด์ของเขาค่ะ
รู้สึกว่าเขาแบบว่าได้ทำตามความฝันของตัวเองอะดีใจที่เขาแบบมีความสุขกับการทำที่เป็นดีไซเนอร์ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
มาถึงตรงนี้ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ถึงมีพลังเยอะขนาดนี้ เพราะแต่ละวันของเธอไม่ได้มีแค่เรื่องการออกแบบเสื้อผ้า แต่เธอสามารถแบ่งเวลาเล่น เรียนและทำงานได้อย่างลงตัว แล้ววันนี้น้องมินนี่ก็บอกกับผมนะครับว่าจะออกแบบชุดให้ผมหนึ่งชุด โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปรับผ้าที่มินนี่ฝากคุณแม่ซื้อกันก่อนครับ คุณแม่แวะเอามาให้แล้ว สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะมิ
วันนี้ขออนุญาตรบกวนด้วยนะฮะนี่ได้ผ้ามาเยอะเลยนี่คือปกติคุณแม่คอยไปซื้อผ้ามาให้แบบนี้เหรอครับน้องมินนี่
เปล่าค่ะ ปกติไปซื้อผ้ากับคุณแม่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือติดโควิด ก็เลยให้แม่ไปซื้อแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันค่ะ
อ๋อแต่ว่าน้องมินนี่ก็จะเลือกผ้าไว้ก่อนแล้วให้คุณแม่ไปรับมาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ประมาณว่าแม่ก็จะโชว์ผ้าให้ดูหนูก็จะบอกอ๋อโอเคหนูชอบอันนี้ซื้ออันนี้นะคะ
อ๋อเราคุยออนไลน์กันเลยสดๆเลย
คุยออนไลน์กันเลยค่ะ
พี่สังเกตเห็นว่าเรามีผ้าหลายแบบเลยใช่ไหมฮะ เรามีเทคนิคในการเลือกไหมผ้าที่เราจะเลือกมาใช้ในแบรนด์ของเรา
จะต้องเป็นผ้าที่เน้นธรรมชาติแล้วก็ใส่แล้วไม่คันนะคะ เพราะตอนเด็กๆเวลาที่มินนี่ใส่เสื้อผ้าที่คันถึงแม้จะสวยขนาดไหนมินนี่ก็จะไม่ยอมใส่ค่ะ
อ๋อเราคำนึงถึงการสวมใส่จริง ๆ ด้วย
ค่ะ
โอ้วันนี้พี่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะเนี่ยดีไซเนอร์แห่ง Purisa Glitzy ตอนที่เราจะเริ่มต้นออกแบบนี้เราต้องวาดหุ่นก่อนใช่ไหม
ค่ะ เราจะต้องเริ่มร่างก่อนค่ะ
เริ่มร่างก่อน
อยากรู้ว่าพี่อยากได้เป็นสไตล์ไหนคะ
พี่เลือกได้ใช่ไหม
เลือกได้ค่ะ
เลือกได้นะพี่อยากได้สไตล์แบบหนุ่มญี่ปุ่นหน่อยแบบมีความเท่แต่ยังเซอร์อยู่ แต่ยังมีความสดใส และก็มีความสนุกสนานอยู่ในนั้นด้วย เยอะไปไหม
<laughs> ได้ค่ะซามูไรค่ะจัดกันจัดมา
สไตล์ซามูไรน้องถึงกับอึ้งไปเลยนะฮะ คือพอเราเนี่ยเริ่มต้ ตั้งแต่วาดรูปไปอย่างนี้จนมันกลายมาเป็นสินค้าที่ขายได้จริงๆมีคนซื้อไปลูกค้าซื้อไปใส่จริงๆเนี่ยส่วนตัวเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีความสุขมากที่ สามารถเหมือนทำให้ฝันเป็นจริงได้ค่ะ การที่มีคนซื้อแล้วก็ไปใส่จริงๆอะค่ะ
พอเราพูดถึงคำว่าแฟชั่นเนี่ยบางคนก็จะนึกถึงแบรนด์ต่างประเทศบ้างแต่จริงๆแล้วเด็กไทยเราก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์แฟชั่น ซึ่งก็มีคุณภาพไม่แพ้กับระดับโลกเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้ แต่นี่ฮะ Purisa Glitzy for พี่ขุย โอ้โห ไม่น่าเชื่อแป๊บเดียวสามารถเนรมิตออกมาเป็นชุดแบบนี้ได้เลยมีชื่อชุดไหมครับน้องมินนี่
ชื่อว่าพี่ขุยค่ะ
ชื่อชุดพี่ขุยเลย
ค่ะชื่อพี่ขุยเลยค่ะ
พี่ขุย Glitzy นะฮะนี่เขาก็จะคงเอกลักษณ์นะความฟรุ้งฟริ้งจะใส่ตรงนี้จะเป็นแบบฟรุ้งฟริ้งใช่ไหม นะแล้วก็จะมีความพลิ้วๆซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของ Purisa Glitzy ด้วย นะฮะสุดยอดมากเลยอ่ะถามหน่อยได้ไหมรายละเอียดต่างๆทำไมถึงเลือกแบบนี้ให้พี่อ่ะ
หนูคิดว่าหนูเลือกสีเทาให้พี่เพราะว่าทำให้ดูมีความแข็งแรงมากขึ้นดูมีความอดทนแล้วก็ตามที่พี่ request เมื่อกี้ก็พี่บอกอยากได้สดใสก็ใส่สีเหลืองสีน้ำตาลลงไปค่ะ
อ๋อเออเนาะการแค่มีแค่เส้นสีเหลืองเพิ่มมานิดนึงนี่มันทำให้แบบชุดมันดูสนุกขึ้นเลยเนาะแล้วก็เป็นความเป็นมีความเป็นหนุ่มญี่ปุ่นเป็นซามูไรหน่อยแบบที่พี่ request เดะเลยนะสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับน้องเจ๋งเจ๋ง พี่เห็นเป็น face shield อยู่ตรงหน้านี่คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่น้องมินนี่เคยทำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้มินนี่นะคะได้ทำหมวกเพื่อที่หารายได้ช่วยสมทบทุนให้กับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ เพื่อที่เราจะได้สามารถช่วยให้พวกคุณหมอได้สามารถซื้ออุปกรณ์ที่สามารถช่วยดูคนไข้ทางด้านโควิด -19 ได้ ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่เสี่ยงต่อการติดโควิดด้วยค่ะ
ใครเป็นคนเริ่มต้นความคิดนี้เหรอครับ
หนูรู้สึกสงสารคุณหมอที่เขามีจิตอาสาแล้วก็อยากจะไปช่วยคนที่ป่วยโควิด -19 แต่ว่าก็อาจจะกลัวติด ซึ่งหนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขามีอุปกรณ์ที่ ใช้ได้ง่ายกว่านี้เขาก็อาจจะสามารถช่วยรักษาคนไข้ได้มั่นใจมากขึ้น
ครับ
มินนี่ก็เลยไปปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่เรื่องที่จะทำ face shield แล้วก็นำกำไรเนี่ยค่ะไปให้ทางมูลนิธิค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วก็มอบตรงนี้ไปสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่เราได้ทำเพื่อสังคมแบบนี้
ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ช่วยเหลือสังคม เพราะมินนี่คิดว่าการที่เราจะสามารถช่วยเหลือสังคมเนี่ยค่ะไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งที่จะช่วยเหลือสังคม แต่เราจะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อที่ทำให้สังคมมันพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ การช่วยเหลือสังคมไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง เราทุกคนเปรียบเสมือนอวัยวะที่สำคัญจะช่วยขับเคลื่อนให้สังคมอยู่รอดได้ ถ้าเราต่างคนต่างร่วมกันคนละไม้คนละมือ เราก็สามารถสร้างสังคมที่ดีที่น่าอยู่ต่อไปได้ค่ะ
เขามีความพยายามมากอะค่ะ คือหลายครั้งที่พอเราทำไปพ่อแม่ติดขัดตรงไหนเราก็รู้สึกท้อแล้วก็บอกเขาว่า อาจจะชะลอหรือเลิกทำแต่เขาอะบอกแม่เลยบอกว่าหนูไม่เลิกนะเราทำมาถึงขนาดนี้แล้วป้าม้าอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาเรากลายเป็นว่าผู้ใหญ่ต้องมาเรียนรู้จากเด็กเราวุฒิภาวะขนาดนี้เขาเป็นเด็กเขามาสอนเราเราก็เลยว่าโอเคก็เลยดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ค่อยๆเติบโตมา
เด็กทุกคนมีความฝันสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ เธอบอกว่าความฝันของเธอยังไม่ได้สำเร็จตามเป้าที่เธอวางไว้ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง
มินนี่อยากจะให้แบรนด์ของมินนี่ไปถึงระดับโลก แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่ใช่แค่ต่างประเทศเท่านั้นนะที่จะสามารถมีแบรนด์เสื้อผ้าสวยๆได้ เมืองไทยก็มีได้นะ แถมยังสวยด้วย
ผมเชื่อนะครับว่าความฝันของน้องมินนี่จะต้องเป็นจริงแน่นอน เพราะน้องคือหนึ่งเด็กเจ๋งของเมืองไทยที่ทำให้เราได้เห็นว่าถ้ามีความพยายามและอดทน ความฝันย่อมเป็นจริงได้ และน้องยังถือเป็นเยาวชนต้นแบบที่ได้ใช้พรสวรรค์ในการเป็นดีไซเนอร์ของตัวเองทำประโยชน์ให้กับสังคมอีกด้วยครับ แน่นอนครับว่าการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้ไปสู่ระดับโลกเนี่ยเส้นทางต่อจากนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะฮะแต่หลังจากวันนี้ครับที่เราได้คุยกับน้องมินนี่ไปนะฮะผมได้เห็นพลังงานความสดใสของเธอนะครับความมุ่งมั่นรวมถึงความรักในสิ่งที่เราทำเชื่อได้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเห็นแบรนด์ Purisa Glitzy ไปสู่ระดับโลกได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือยังเจ๋งของเราในวันนี้นะครับน้องมินนี่ภูริสาดีไซเนอร์รุ่นจิ๋วแต่ฝีมือสุดเจ๋งครับ